ไปออกใหม่ในตัวลงมาผมตัวท็อปหน้าเก่าลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกโคตรง่ายบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติคนเดียวถ้าเครดิตดีอาชีพอะไรก็ได้ออกรถแค่สิบบาทถ้าไม่มีเครดิตขอเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการก็สิบบาทเหมือนกันและโคตรไฮไลท์เลยสำหรับลูกค้าที่ใครที่มีบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงกันหนึ่งปีครับมาเซ็นรับรถได้เลยไม่ต้องยื่นเอกสารครับมาตรวจเช็คงานเองนะลูกค้ากดใจเคาะจอมาดูครับ นี่ครับแม็กที่จัดให้ดูฟอร์ดไปแล้วครับสวยๆห้าแสนกว่าบาท ดีแม็กดีแม็กไปแล้วเหมือนกันดีแม็กไปแล้วเหมือนกันให้ดูห้องเครื่องให้ดูห้องเครื่องกำลังทำความสะอาดครับกำลังทำความเนียบๆนะฮะรถมือสองนะสภาพป้ายแดงการันตีศูนย์ครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันเลยว่ามีคันไหนเข้ามาใหม่บ้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเตรียมที่ว่าเราเอามาแต่งปล่อยส่วนน้อยนะครับเพราะส่วนมากเนี่ยภายในวันเนาะพอลูกค้าถ้าเรื่องเสร็จปุ๊บเราก็มาเตรียมเนี่ยภายในวันเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตว่ามีรถคันไหนบ้างครับโอ้โหดูดิ หล่อทุกคันนะครับตัวนี้ลูกค้าขอแม็กเดิมแต่ขอบอกเป็นสีดำได้ไหมดูดูงานดูงานนะครับเนียนกิ๊บกิ๊บเนียนกิ๊บกิ๊บครับลูกค้าอ่าอันนี้ยังไม่เสร็จไปเดี๋ยวไปก่อนค่อนข้างเสียงดังนะครับขอโทษทีครับดูยางเก่าที่เราเปลี่ยนยางใหม่ลูกค้าครับเหมือนที่บอกครับใครกดใจมากสุดสิบคนแรกในไลฟ์ครับแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยซิตี้ครับตัวนี้เดี๋ยวลูกค้าขอสเกิร์ตมารอบคันบางคนถามว่าพี่ป๊อปอยากได้แม็กทำไงใช่ไหมนะครับบางคนบอกว่าเพิ่มตังค์เท่าไหร่เอ่อบวกในเยอะเท่าไหร่ไม่มีฮะกดใจเคาะจอรับแม็กฟรีครับผมนะแล้วชุดตรงชุดแต่งอย่างนี้ครับส่งของขวัญมาเอาของแต่งไปที่จริงไม่อยากให้ลูกค้าเสียเงินเสียทองเลยนะครับแต่แพลตฟอร์มก็ชอบแบบถ้า Facebook ก็จะส่งอะไรส่งดาวนะ TikTok ก็ส่งของขวัญมาทุกๆสิบชิ้นแลกของแต่งได้หนึ่งอย่างครับตัวนี้ครับ mg ตัวนี้อ่าเตรียมปล่อย
ขายแล้วครับผมขายแล้วครับผม
โอ้โหใครก็โอ้โหแตะไม่ได้เลยนะมาจอดตอนไหนเนี่ยเมื่อกี้
ขายแล้ว เมื่อกี้
เมื่อกี้
ขายแล้ว
ขายแล้วโอ้โห
อันตราย
ยังไม่ล้างเลยนะ
ใช่ยัง
ยังยัง อันตรายนะที่นี่นะโอ้โหช่างบอกอันตรายนะไม่ไปได้ไงครับตัวนี้ขับสี่ด้วยสี่แสนครับนี่ครับรถเข้าใหม่นี่ให้ดูสภาพเข้าใหม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นป้ายไหมพี่นี่ครับอันนี้คือลำดับนะที่สี่ร้อยยี่สิบแปดนะครับโอ้โหดูดิอันนี้สี่ร้อยยี่สิบแปดนะฮะรอ คิว ซี เข้านะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นไงบ้างครับคันนี้สี่ประตูครับจัดไปครับสี่ เออตัวนี้อะไรครับเนี่ยโอ้โหสวยไหมอันนี้เกียร์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูเกียร์ให้ครับเกียร์ออโต้ด้วยไปเอามาเจ็ดแสนพี่ได้สี่ประตูเตี้ยธรรมดามาหาแล้วด้วยยกสูงนะครับลูกค้าและจัดไปครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวท็อปมันต้อง Rocco นะไม่ใช่ Rocco ลดอีกหนึ่งแสนนะครับเหลือหกแสนกว่าบาทนี่เอายาวๆครับปาเจโร่ครับคือปาเจโร่พวกนี้ไม่ได้โชว์นะครับโชว์ไม่ทันครับไม่โชว์ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะแต่มันไปไวครับจอดปุ๊บขายปั๊บจอดปั๊บขาย เอ้ยเองเอาไปด้วยเลยดีกว่ามันค่อยมันนะโอ้โหเหมือนที่บอกครับอ่ะตัวนี้ครับหน้าเก่าครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ขายดีมากมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ไปออกใหม่ Xpander นะครับราคาจะเริ่มต้นประมาณแปดแสนครับมาเราได้ปาเจ
โล
นี่ครับลูกค้าปาเจโร่ครับแล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับผมนะออกใหม่ล้านห้ากับล้านหกครับเราขายแปด นะฮะเอาแบงค์สิบมาเหลือเจ็ดแสนกว่าบาทนี่ นะฮะลองดูครับนี่เซ็นเซอร์รอบคันนี่คือสภาพซื้อเข้ายังไม่ล้างนะอย่าให้ล้างนะครับเพราะเราล้างปุ๊บขาย
ปั๊บ
ล้างปั๊บขายปุ๊บโอ้โหนะฮะนี่ครับอันนี้อะไรครับอันนี้ก็สี่ประตูเหมือนกันหล่อๆเกียร์ออโต้แน่นอนครับดมกลิ่นก็รู้ป้างเกียร์ธรรมดา <laughs> ตัวนี้ก็สี่ประตูครับไปออกใหม่ได้ธรรมดาครับมาหาเราได้ตัว
โอ้ ท็อป
ไม่ใช่ตัวท็อปครับลดอีกหนึ่ง
แสน
นี่ครับสวยๆครับยังไม่ล้างเลยพวกนี้ก็โชว์ไม่เคยทันนะฮะเอออันนี้ใครใครดูวิดีโอเนี้ยผมบอกเลยว่าพี่ไม่พลาดแน่นะครับอันนี้ก็เป็นตัว แซด จี นะครับตัวโหดเนี่ยโอ้โห มิว เอ็กซ์ ตอนนี้หน้าใหม่ผมขายดีมากนะเพราะไปออกใหม่ในตัว low มาหาเราตัว
ท็อป
โอ้โหคนมาซื้อยับยับอ่ะใครที่แบบกำลังทำเรื่องตัว low อยู่เห็นวิดีโอผมเห็นคลิปผมนะมาได้ตัวท็อปทั้งนั้นเลย แต่ถ้าพี่อยากได้ตัวท็อปป้ายแดงอ่ะจากล้านห้าล้านหกอ่ะแต่มาหาผมเหลือล้านเอ็ดครับพี่แล้วถ้ามีแบงค์สิบลดอีกหนึ่ง
แสน
ล้านหลักหมื่นนะครับเน้นขายสะใจพี่โอ้ย Legender ครับหล่อๆครับเข้ามาแล้วครับออกใหม่ประมาณล้านห้าครับลูกค้า ขายเท่าอินโนวาไป เออ โหดนะขายเท่าอินโนวาเลยเดี๋ยวขอดูราคาก่อนอันตรายอันฟอร์จูเนอร์อันตรายมากจริงไหมเนี่ยออกใหม่ล้านสามครับ แล้วผมขายล้านสองครับลูกค้าโอ้ยถูกกว่าป้ายแดงอีกหนึ่งแสนด้วยนะครับแล้วยังไม่สะใจครับใครแบงค์สิบมาลดอีกหนึ่ง
แสน
ถูกกว่าป้ายแดงสองแสนครับแต่นั้นตัว low นะแต่นี่คือตัว Legender ครับราคาห่างกันประมาณสองแสนครับแล้วถ้าเปรียบเทียบตัวป้ายแดงนี่ห่างกันเกือบสี่แสนครับลูกค้าอ่ะอันนี้รอบิวรถอยู่เดี๋ยวมันล้างแล้วมันสะอาดนะตัวนี้ของแต่งล้นๆครับโอ้โห ยังโหดอ่ะยังโหดยังหล่อครับอือจัดไปครับมิตซูบิชิไททันครับตัวนี้ออกใหม่เจ็ดแสนนะได้ตัวเตี้ยนะครับมาหาเลยยก
สูง
ลดอีกหนึ่งแสนเหลือหกแสนกว่าครับไม่ใช่หกปลายไม่ใช่หกกลางหกต้นต้นมาด้าสามครับอ่ะเห็นลูกค้าขอกันเข้ามาจัดคันนี้บอกเลยว่าทีเด็ดเมืองภูทรคันนี้ผมอาจจะไม่ได้ล้างเลยนะน่าจะได้ขายแล้วน่าจะมีคนสั่งของไว้ลูกค้ารีบมารับน่าจะไม่ได้ล้างเลยโอ้โห อย่างอันยังเอาอ่ะออกใหม่เกือบล้านสองครับตัวนี้พี่ออกใหม่เกือบล้านสองครับตัวนี้จัดโปรให้ลูกค้าครับเหลือสี่
แสน
ใช่ครับเป็นไงโอ้โหตอนนี้แบรนด์รองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหน้าใหม่นะนู่นครับพี่นู่น นู่นไง เป็นไงนั่นนะหกแสนพี่อ่าหกแสนกว่าบาทครับส่วนคันนี้ใครไปออกใหม่มาด้าสองอ่ะได้ตัวธรรมดามาแล้วตัว
ท็อป
แต่ไม่ใช่มาด้าสองครับมาด้า
สาม
แล้วลดอีกหนึ่งแสนครับถ้าแบงค์สิบมาเหลือสี่แสนกว่าบาทครับ เดือดเดือดเดือดนี่ครับแคบยกสูงครับลูกค้านะครับไปออกใหม่หกแสนครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ท็อปลดอีกหนึ่ง
แสน
ห้าแสนกว่าบาทครับได้หล่อๆมีสองสีครับจอดหลบๆไว้นะฮะตัวนี้ก็ตัวขายดียอดนิยมเหมือนกัน เอ็ม จี แซด เอส ครับออกใหม่เจ็ดแสนกว่าเกือบแปดนะครับก็ลดไปเหลือสี่
แสน
จัดไปครับพี่ขายกันง่ายๆโอ้ยหน้าปัจจุบันเลยสี่แสนกว่าบาทครับลูกค้าสวยๆครับรอตรวจอยู่ครับอือหือใหม่จัดอะตัวนี้ครับให้ดูเลยพี่ปียี่สิบสี่ เหลือสี่
แสน
จัดไปพี่นะฮะเน้นสุดไม่เน้นตรงอยู่แล้ว
อันนี้ชัวร์ไหมเนี่ย
นะฮะ ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์เหลือห้าแสนแล้วกันพี่ นี่ไง สี่แสนกว่าบาทอันโอ้โหปียี่สิบสี่ขายสี่
แสน
นะฮะและคันนี้โคตรไฮไลท์เลยครับลูกค้าโอ้โหอันนี้ปียี่สิบห้าป่ะรถปีเดียวไม่หมื่นเดียวครับดูความสุดครับลูกค้าอ่ะให้ดูตรงนี้ครับ
ใช่
X Series จัดไปครับออกไปหกแสนได้แคปเตี้ยแล้วกระทะมาหาเลย เอ็กซ์ สี่
ลี่
หกแสนกว่าบาทครับลูกค้า Hyundai เอช วัน ครับโอ้โหมาอีกแล้วใหม่คันหนึ่ง นี่ตัวนี้ขายสดเรียบร้อยครับเน้นสุดไม่เน้นทรงครับลูกค้าไปดูออกเกือบสองล้านอ่ะผมขายล้านต้นๆพี่นี่ครับคอร์สตัว จี อาร์ ครับนี่ใครที่เราไปออกยาริสคอร์สตัวท็อปแปดแสนใช่ไหมได้ยาริสคอร์สใช่ไหมมาหาเราได้โคโรล่า
Cross
จี อาร์ Sport ดีเกตไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ครับโอ้โหหล่อหล่อมากหล่อมากครับลูกค้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็มีนะฮะใครไปออกหกแสนได้มาด้าสองตัวท็อปมาเราได้ ซี เอ็กซ์ สาม
สิบ
ตัวท็อปครับลูกค้าหล่อๆนี่ฮะเดี๋ยวรัวครับรัวๆยาริสคอร์สครับนี่เอาเพิ่งพูดไปหยกๆมาแล้วแต่ตัวนี้นะครับยาริสคอร์สเป็นชุดแต่งคอร์สนะครับจัดไปครับพี่ห้าแสนได้ตัว low มาหาเราตัว
ท็อป
แต่อันนี้หน้าเก่าครับลดอีกหนึ่ง
แสน
สี่แสนกว่าบาทครับยาริสคอร์สเน้นสุดเป็นเน้นทรงโอ้โหมาด้าสามครับเป็นไงรถเป็นล็อตเป็นล็อตพี่มาด้าสามตัวนี้ครับจัดไปสาม
แสน
จริงอันสามแสนใครเอาคันไหนคือสกิดผมได้ตลอดนะฮะรับรองติดใจครับสามแสนอัน
เอา เฮ้ย
ประกันศูนย์สาม
ปี
โอ้โหอันไม่แสนสามเอาเลขสามสวยนะเลขสามสวยไหมสามแสนสามหมื่นสามพันบาทใครอยากได้คันนี้คอมเมนต์เลขสามเลยนะฟอร์ดครับอันแคปเตี้ยตัวหน้าใหม่ครับลูกค้านี่นะครับหล่อๆครับตัวนี้จัดไปครับสี่
แสน
ย้ำนะครับแคปเตี้ยทุกรุ่นที่ย่อออกไปหกแสนครับมาหาผมมาแบงค์สิบมาลดอีกหนึ่ง
แสน
และถ้าเป็นตัวโลลดอีกหนึ่ง
แสน
เหลือสี่แสนกว่าบาททุกรุ่นทุกยี่ห้อครับตีไปเลยรีโวปียี่สิบสี่ผมยังขายสี่แสนเลยพี่อ้าว ดูครับหล่อทุกคันมาดูข้างในครับอ่ะให้ดูนะอาณาจักรรถครับลูกค้าดูโหดูดูรถผมครับลูกค้าเป็นไงฮะเดี๋ยวผมมาอัปเดตโอ้โห อัน อัน
อะไรวะนั่นน่ะ
ออกไปหกแสนได้แคปเตี้ยครับมาหาเราได้ยก
สูง
แล้วรถอีกหนึ่ง
แสน
นี่ครับลูกค้าห้าแสนกว่าบาทครับจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อย roll bar ครับเห็นไหมที่ไลฟ์สดไม่โชว์ไม่ใช่ว่าไม่มีอยากได้คันไหนสกิดมาโอ้โหหล่อหล่อหนักเลยอ่ะ พอแล้วพี่หัวใจผมจะวายนะฮะใครอยากได้คันไหนครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วติดต่อไปที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่หรืออะไรไปที่ แอท ที โอ วี เค แอท เอส แอล เอ็ม เค เค หรือแอท เก้าเก้าเก้า จี ครับสำหรับสาขากรุงเทพวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วขอย้ำนะครับลูกค้ารถทุกคันนะครับที่จอดหมดนี่นะครับการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไม้ถ้ามีผมส่งคืนและถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเอามาคืนได้ผมซื้อคืนเต็มจำนวนและทุกคันรับประกันสูงสุดอีกสามปีครับเข้าศูนย์ฟรีทั่วประเทศยังไงรับประกันยังไงพูดง่ายๆพี่พี่ไปออกใหม่รถมีปัญหาพี่เข้าศูนย์ใช่ปะศูนย์ซ่อมให้สามปีนะเขาการันตีที่สามปีซ่อมให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมแต่ถ้าพี่มาหาผมไม่ต่างกับป้ายแดงครับแต่ต่างตรงไหนรู้เปล่าพี่เหมือนที่บอกครับไปออกใหม่ในตัวลงมาผมตัวท็อปหน้าเก่าลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกโคตรง่ายบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติคนเดียวถ้าเครดิตดีอาชีพอะไรก็ได้ออกรถแค่สิบบาทถ้าไม่มีเครดิตขอเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการก็สิบบาทเหมือนกันและโคตรไฮไลท์เลยสำหรับลูกค้าที่ใครที่มีบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงกันหนึ่งปีครับมาเซ็นรับรถได้เลยไม่ต้องยื่นเอกสารครับและได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่สองบาทแค่นั้นเองวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ